สวัสดีครับ วันนี้มีเทคนิคในการใช้ Google Chrome มาฝากนะครับ วันนี้มี 5 เทคนิคในการใช้งาน ซึ่งเป็นเทคนิคง่ายๆ ในการใช้งานแต่บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ใช้มันหรือเราไม่รู้มันนะครับ มาดูเทคนิคแรกนะครับ ในการใช้งาน เขาเรียกว่าโหมด การใช้งานในโหมดที่ปิดบังตัวเองไม่ต้องการให้ข้อมูลของตัวเองเนี่ยถูกเปิดเผยไปเป็นสาธารณะ ก็ให้ใช้คลิกที่ไอคอน Setting ด้านขวามือนี้นะครับ แล้วก็เลือก New Incognito Window หรือกด Ctrl Shift N มันจะเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมา เป็นโหมดสีเทาๆดำๆนี้ อันนี้เขาเรียกสายดำไหมมันจะมีบอกข้อมูลด้านล่างว่า โอเค นี่เป็น Save Following Information คือมันจะ เซฟความปลอดภัยข้อมูลของเราตามนี้นะครับแล้วเราเข้าเว็บอะไรบ้างประมาณนั้น มีทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นอะไรสำหรับเราไม่ต้องการเปิดเผยข้อมูลหรือพฤติกรรมในการใช้งานทางด้านอินเทอร์เน็ตของเรา เราก็มาเล่นในโหมดนี้ โอเค นี่เราปิดหน้าต่างนี้ไป เทคนิคที่ 2 กรณีที่มีแท็บหน้าต่าง Windows หลายแท็บ เราต้องการย้ายรวมมาเป็นหน้าต่างเดียวกัน การย้ายแท็บเปิดหน้าต่าง Windows Google Chrome ใหม่หนึ่งอัน เข้าเว็บ Yahoo ตอนนี้มี 2 Windows หน้าต่าง 2 หน้าต่างของตัว Google Chrome นะครับ ให้ทำการคลิกที่แท็บด้านบน ลากมาแล้วมาปล่อยในหน้าต่างนี้ปุ๊บ มันก็จะรวมเป็นหน้าต่างเดียว แยกก็คลิกลากออกมา แยกร่างรวมร่างได้นะครับโอเคนี่เทคนิคที่ 2 เทคนิคที่ 3 ถ้าเราเข้าเว็บไซต์อะไรสักหนึ่งอัน แล้วก็มีอีกหนึ่งเว็บ เปิดเว็บอะไรขึ้นมาสักหนึ่งเว็บหมดเราเปิดหน้าต่างเยอะเต็มไปหมด แล้วเราก็ปิดไป แล้วเราไม่รู้ว่าเราปิดอะไรไปก็คลิกขวาเลือก Reopen Tab มันก็จะเปิดหน้าต่างล่าสุดที่เราเปิดใช้งานมาให้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคการ Reopen Tab ที่เราปิดไปล่าสุด เทคนิคที่ 4 คือการ add bookmark ปกติเรา add bookmark ก็กดปุ่มเมนูดาวด้านขวา มาตัวโปรแกรมก็จะเก็บเว็บอันนี้ไว้ให้เราในเครื่องมือ bookmark เทคนิคนี้ก็ใช้วิธีการลากคลิกที่ address bar แล้วก็ลากมาใส่แท็บ คำสั่ง ตัว bookmark ด้านล่าง มันก็โชว์เว็บ ตัวนี้ให้เรานะครับ ถ้า bookmark bar เรียก menu bar ตัว bookmark นี้ไม่แสดงผล ก็ให้ไปคลิกที่ไอคอน setting bookmark show bookmark bar แล้วคลิกเอาเครื่องหมายออกถูก มันก็จะหายไป ไปเรียกคำสั่ง bookmark เลือก show bookmark bar นะครับ เครื่องมือตัวนี้ก็จะมาให้เรา อันนี้เป็นเทคนิคที่ 4 เทคนิค สุดท้ายที่ 5 Start up page ก็คือเราต้องการให้เว็บเนี้ยที่เราเปิดอยู่เนี้ยลากสูตรเนี่ยให้มันเปิดมาทุกครั้งที่เราเปิดตัวเบราว์เซอร์ Google Chrome ก็คลิกขวาที่แท็บเว็บตัวนี้แล้วเลือก Pin มันก็เป็นการปักหมุด ลองเปิด ดูใหม่ซิว่าเปิดเข้ามาแล้วตัวเว็บที่เรา pin ไว้มันขึ้นให้ไหม มันก็มีเว็บที่เราปักหมุดไว้ขึ้นมาให้เรา นะครับ อันนี้สำหรับเว็บที่เราต้องการใช้งานทุกครั้งให้เป็น default คือหน้าแรก มันจะขึ้นมาให้เรา และถ้าเราต้องการเพิ่มอีกเว็บหนึ่งจะได้ไหม pin อีก ถ้าเว็บเราไม่ทิ้งกัน pin มันอีกเว็บหนึ่ง ปิดไป ดูซิ เข้ามาปุ๊บมันจะรันกี่หน้าต่าง โอเค มันก็มี2เว็บที่เรา pin ไว้ให้เรา นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นเทคนิคในการใช้ Google Chrome แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ